สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาทำกับข้าวจ้ะ เจ๊เดือนทำกับข้าวเมนูต้มไก่จ้ะพี่น้อง ต้มยำไก่จ้ะ นี่มีเครื่องปรุงมีนี่จ้ะ หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด คั่วก่อนจ้ะพี่น้อง เอามาคั่วให้เหลืองให้หอมก่อน คั่วให้เหลืองก่อนจ้ะพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกสด หอมแดง คั่วจนข่าตะไคร้เหลืองแล้วนี่จ้ะพี่น้อง สุกแล้วจ้ะ เอาน้ำใส่ไปจ้ะ เอาน้ำใส่ไปเลย โอ้ยยุงเยอะๆ ใส่น้ำต้มไว้ หม้อเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง เอาไก่ลงไปเลยจ้ะ นี่เป็นเนื้อไก่ที่จะต้ม ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ เมนูต้มไก่ มีกลิ่นน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง เอาไก่ใส่แล้วบ่ต้องเฝ้าไปขวนจ้ะ เพราะว่ามันจะคาว นี่มะขามเปียกจ้ะพี่น้อง มะขามเปียก ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ เอาเปรี้ยวๆ <laughs> ใส่เกลือลงไป นี่จ้ะพี่น้อง ใส่เกลือ ปิดฝาไว้ ใส่ขนอนำจ้ะพี่น้อง ขนอรสไก่ด้วย ใส่ไปหนึ่งก้อน นี่จากขนอหนึ่งก้อน นี่จ้ะพี่น้อง หม้อเดือดใส่เครื่องครบแล้ว เอาน้ำตาลใส่จากหน่อยจ้ะ ใส่น้ำตาลนิดๆปรุงรสเบิดทุกอย่างแล้วจ้ะ นี่น้ำตาลนิดหน่อย
เจ้า พริกผงใส่หน่อย
นี่จ้ะ
อันนี้มันจะออกแดงขึ้นเลยเด้อแซ่บ
ต้มยำไก่จ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เข้มรสเข้มข้น มาได้จ้ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ ใส่หอมรวมจ้ะพี่น้อง ใส่หอมรวม ใส่พริกป่นน้ำเตะ
อืมเราใส่เนี่ยแดงครึ่งได้เด้
ถ้ามักเผ็ดกันนี่จ้ะพี่น้อง ใส่พริกป่นอีก ใส่พริกป่น โรยไปเลย ใส่หอมรวมจ้ะ ทีนี้จะเป็นหอมรวมโรยหน้าจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้ะ ต้มยำไก่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ฝากด้วยค่ะ ช่องเจเดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ วันนี้ต้มยำไก่จ้ะพี่น้อง มามาจ้ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใส่เครื่องครบ
อ่าเอ้ย
เจ้าก็บ่วางไปเว้ย
ถูกตั้ง
มาจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลามด้วยจ้ะพี่น้อง ต้มยำไก่แซ่บๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ